สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมาโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องรางของขลังและพระเครื่องต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมีเหรียญพระแก้วมรกตครับ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้อีกไม่กี่วันจะต้องเป็นกระแสแน่นอนครับ สำหรับเหรียญพระแก้วมรกตรุ่นนี้นะครับ เหรียญมีความคมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆ พระแก้วมรกตรุ่นนี้นะครับ มีพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ หรือปลุกเสกไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ ขนาดเหรียญโดยประมาณนะครับ รุ่นนี้ สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตรครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆ สามรายการนะครับ เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าเป็นรายการเด็ดนะครับ ในแต่ละองค์ เรามาเริ่มจากองค์แรกเลยครับ องค์แรกจะเป็นเนื้อแจกนะครับ เป็นเนื้อแจกทาน แจกในพิธีนั่นเองนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ด้านหลังจะมีซีลเอาไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะ เรามาชมเหรียญแจกเหรียญแรกครับเพื่อนๆ เหรียญแจกเหรียญแรกนั่นก็คือทองแดงลมมันปูเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ ให้ใกล้ๆนะครับ มองได้ชัดเจนมากขึ้น มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่ซูมเข้ามาจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เหรียญพระแก้วมรกตเหรียญนี้นะครับ ขนาด สองจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับ แจกทานจัดสร้างเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น เท่านั้นนะครับ ขออภัย เป็นเหรียญแจกทานนะครับ เป็นทองแดงนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นองค์พระนารายณ์นะครับ และมีอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ โดยรอบของตัวองค์พระนะครับ เหรียญจะมีหมายเลขนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ และโค้ดอยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ โค้ดจะอยู่บริเวณด้านหน้าขององค์พระนารายณ์นะครับ และใต้ใต้เท้าพระนารายณ์เนี่ยจะเป็นหมายเลขนะครับ ตอกเอาไว้ เป็นจุดสังเกตนะครับ เหรียญแจกยังคมชัดขนาดนี้เพื่อนๆ ด้านข้างนะครับ เหรียญเป็นรอยตัดชัดเจนครับ ด้านหน้าองค์เป็นองค์พระแก้วนะครับ ด้านบนเป็นรัศมีบริเวณเศียรของพระแก้วมรกตนะครับ ขนาดพระ สองจุดห้าคูณสามจุดห้า ครับ เป็นขนาดกำลังดีนะครับ เรามาชมเหรียญแจกเหรียญที่สองครับ เหรียญแจกเหรียญที่สององค์นี้ ผมก็เชื่อว่าอีก สองสาม วันน่าจะเป็นกระแสครับ เพราะเป็นเหรียญที่จัดสร้างน้อยมาก เหรียญแจกทานเหรียญที่สองนะครับ คือเหรียญแหละ <laughs> ขออภัยครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ด เหรียญหล่อแร่วนะปิดทองครับ เป็นเหรียญแจกทาน จัดสร้างเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นปิดทองนะครับ น่าจะเป็นปิดทองแท้ด้วยนะครับ เพราะว่าซีลใส่กระดาษทิชชู่มาอย่างแน่นหนาเลยนะครับ สำหรับรายการนี้เพื่อนๆ ตอนแรกอยากจะแกะพระเนื้อลุ้นออกมาทำทีเดียวนะครับ แต่ว่าอดใจไม่ไหวครับ นำสาม สามรายการแรกมาแนะนำเพื่อนๆก่อนเลย เหรียญแร่นะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็นเหรียญที่มีความแข็งมากกว่าเหรียญทั่วไปนะครับ น่าจะเป็นเหรียญหล่อด้วยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นองค์พระนารายณ์ครับ แผงสอน มีโค้ดและหมายเลขทุกองค์นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ โค้ดจะอยู่บริเวณนี้ และด้านล่างจะเป็นหมายเลขครับเพื่อนๆ เหรียญแร่วันนะนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นมาแล้วหล่อขึ้นมาเนี่ย มีความยากพอสมควรนะครับ ตัวเนื้อเหรียญที่ทำมาจากแร่นะครับ หากผสมไม่ดีนะครับ จะเกิดการเปราะบาง แตกหักได้ง่ายมากนะครับ จึงแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ได้รับเหรียญนี้หรือมีเหรียญนี้ครอบครองนะครับ ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ห้ามตกเลยนะครับ ถ้าตกมีโอกาสที่จะแตกสูงมาก เพราะว่าเป็นเนื้อแร่ แต่มีความคมชัดสวย สวยมากครับ เนื้อแร่ปิดทอง เป็นรายการที่สองครับ ที่แนะนำเพื่อนๆในวันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมาครับ เป็นเหรียญรายการที่เก้านะครับ เนื้อสำริดชุบทองพ่นทรายลงยานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกศูนย์จองนะครับ ที่ช่วยงานและเปิดรับจองนะครับต่างๆนะครับ จัดสร้างเพียง สามร้อยสี่สิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ กล่องจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวครับเพื่อนๆ เรามาชมองค์พระกันครับเพื่อนๆ ตัวรอบเหรียญนะครับ คุ้ยพื้นนะครับ เป็นสีแดงนะครับ พื้นหลังมันคุ้ยพื้นสีแดง ลงยาได้มีความคมชัดนะครับ สวยเลยนะครับเพื่อนๆ รายการนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ทุกท่านที่เสาะหานะครับ และนิยมจะต้องเป็นกระแสแน่นอนครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูที่กล่องก่อนเลยครับ กล่องเขาจะเป็นใสๆแบบนี้ แล้วก็เป็นกำมะหยี่สีเขียวครับเพื่อนๆ ด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นองค์พระนารายณ์นะครับ ตัวองค์พระนารายณ์เนี่ยเป็นเป็นชุบทองพ่นทรายนะครับ ชัดเจน โค้ดจะอยู่บริโค้ดจะอยู่บริเวณนี้ครับ ถึงจะคุ้ยพื้นนะครับ และลงยาแล้วเนี่ยจะเมื่อส่องกล้องลงไปจะมองเห็นโค้ดครับ อยู่บริเวณนี้ และด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นหมายเลข เป็นเหรียญพระแก้วมรกตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของวัดห้วยด้วน ผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโม หรือเจ้าคุณพัฒน์นะครับ ครับสำหรับคลิปพระแก้วมรกตนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมมีมาแนะนำเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ